เพื่อนๆทำกำไรได้เยอะได้จุกขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้เนาะจบเกมถอนตังไปได้เลยแต่งานนี้เราก็บุกไว้อีก 50,000 คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาจมาจากการที่กัน Fortune Rabbit หรือว่าต้าวต่ายนำโชคนั่นเองจ้ะแม่ด้วยงบในวันนี้ที่เราพาเพื่อนๆพกกันมาเนาะก็เพียงแค่100 บาทเท่านั้นเองนะคะและเราก็จะหมุนจ้าหมุนจ้าหมุนยาวไปเรื่อยๆด้วย bet เพียงแค่10 บาทเนาะสาวได้กำไรเพื่อนๆเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกแต่ถ้าว่าตังของเราลดลงเราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นวิธีการเล่นแบบง่ายๆ basic basic เลยใครจะเอาไปทำตามก็ได้ไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยจ้ะสาวโอเค รอบนี้เน้นๆ200กว่าบาทงั้นเราก็ไปกันต่อเลยกันเลยกันนะจ๊ะก็เจอกันไปเยียวยากันไปจะได้อะไร เกมนี้บอกไว้ก่อนเลยเนาะสาวว่าเล่นง่ายแตกง่ายโบบะง่ายเพราะว่าเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นั่นเองนะคะแล้วก็จะรองรับ True Money Wallet ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยจ้าแล้วคือแป๊บเดียวเขาใส่กับเธอเนี่ยมันจะปังขนาดไหนเนี่ยโอเค ไปเรื่อยๆไปยาวๆเลยสาวตัวหมุนฟรีของเราเยอะอยู่แล้วนะจ๊ะอีก5รอบพัฒนาของเรางานนี้ ยังไม่ได้จ้ะไปกันต่อไปกันต่อรอบนี้ดอกนี้ยังไงโอเค ได้อยู่อะไรก็ได้นะจ๊ะที่แบบว่าทำกำไรได้เรื่อยๆก็คือชอบทั้งหมดเลยเนาะสาวอันนี้ก็ยังไม่ได้อีกแค่รอบ2รอบเท่านั้นโจดไปยาวไป อีกนิดนึงไหมแม่ยังไงได้หรือเปล่าโบะเขาให้โอ้โห จุกๆเลิศๆปังๆกันไปเลยเนาะสาวปังไม่หวั่นไม่ไหวคือดีจริงดีเกินโอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแป๊บเดียวกำไรของเราก็แบบจุกๆกันไปเลย 3,000 กว่าดูเลิศเลยเนาะสาวเพราะว่าเราก็จะได้เล่นต่อด้วยกันเพิ่ม bet นั่นเองนะจ๊ะจวดไปแม่จวดไปยังไงได้อีกหรือเปล่าไหลแม่ดอกนี้ยังไงแล้วก็ตูมอันนี้สวยเลยสาวกำไรเนาะอีก 1,000 บาทเลยนะจ๊ะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะสาวมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันเนาะ3งานนี้จวดนั่นแหละสวยเนาะเน้นๆกันไปเลยจ้ะแม่ 2,000 บาท ไปกันต่อสิจ้ารอช้าอยู่ใหญ่เจอไปเจอไปงานนี้ดอกนี้ก็โบ โอ้โห หลักหมื่นกันไปเลย เจ๋งโคตรแป๊บเดียวกำไรโผล่ไปที่19,000ไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆทำกำไรได้เยอะได้จุกขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อก็ได้เนาะจบเกมถอนตังไปได้เลยแต่งานนี้เราก็บุกว่าอีก50,000มันจุกมันจึ้งมันปังดีมากสาวนี่แหละจ้ะที่รอมาเนิ่นนานนี่แหละจ้ะที่เราต้องการนะจ๊ะถ้าได้กำไรขนาดนี้โอ้โห say goodbye เลยไม่เล่นต่อแล้วจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย